โอเค โจทย์ของพี่ก็ยังคล้ายๆเดิมนะฮะ ก็ยังเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่อิสระนะครับ โอเค พี่ตั้งสมการเลยแล้วกัน พี่ตั้ง อ่ะ พี่ตั้ง อี เอ ไหนน้องตอบพี่ส่ายว่าพี่ควรจะจับเท่ากับ E อะไร อ่ะ ลองอ่านจากโจทย์ดู E อะไร ใครตอบได้ขอให้สอบได้เกรดสี่อ่ะ อ่า น้องสังเกตจากโจทย์ดิ พี่ส่ายกล่าวถึงตำแหน่งอะไรล่ะ เห็นไหมตำแหน่ง D ก็เป็น E อะไรครับ อี ดี ใช่ไหม แล้ว อี เอ มีอะไรอ่ะ อี เอ คือตรงนี้ใช่ไหมสปริงมันหดตัวไง เพราะพี่ส่ายบอกว่าสปริงยุบตัวหกเมตรก็คือตัว x ถูกไหมครับ ก็มีเศษหนึ่งส่วนสอง k อะไรครับ kx กำลังไหลกำลังสอง ไปดูตำแหน่ง D ซิอ่ะถามหน่อยตำแหน่ง D D อยู่ไหนเนาะ D ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะถามหน่อยว่าสูงไหมอ่ะสูงสูงก็ใส่ m อะไรครับ m g h ถูกไหมครับ อันนี้ก็คือเป็น h d โอเคไหมโอเคนะ ต่อไปมีความเร็วไหมอ่าน้องดูในรูปครับมีความเร็วไหมน้องดูในรูปไม่รู้หรอกน้องต้องอ่านในโจทย์ครับเขาบอกว่าที่ตำแหน่ง D วัตถุมีความเร็วเป็นนี่เลย แปลว่าน้องต้องรู้ว่าความเร็วตรงนี้นะครับ วี ดี นะฮะโจทย์ให้มาแล้วคือห้าอะไรครับห้าสิบหกเข้าใจปะก็แปลว่ามันจะมีพลังงานจนหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ดี กำลังอะไรครับกำลังสองน้องเขียนว่าตัวแปรทุกอย่างน้องมีหมดแล้วนะน้องขาดแค่ตัวอะไรครับ เอช ดี ถูกไหมถ้าน้องหา เอช ดี มาได้นะครับโจทย์ถามว่าจงหาความสูง h นะครับก็คือ h ตรงนี้เข้าใจป่ะ เอช ดี ไปคิดมาอาฝากน้องด้วยไปหาว่า เอช ดี เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพี่ส่ายจะบอกคำตอบให้นะถ้าคิดไม่ตรงก็คิดมันตรงนะครับอย่าใช้เครื่องคิดเลขนะครับขอร้องอย่าใช้เครื่องคิดเลขใครใช้เครื่องเลขขอให้สอบตกอ้าวคือน้องไม่ได้สอบตกเพราะพี่แช่งแล้วครับคือน้องน้องก็รู้ว่าเวลาเขาสอบเนี่ยเขาไม่ใช้เครื่องเลขเข้าใจป่ะต้องคิดเองอ้าวถ้าเกิดว่าใครคิดเองขอให้สอบผ่านได้เกรดสี่โอเคไปคิดมานะครับคำตอบที่ถูกคือ ตอบข้อข้อสองนะครับโอเคอ่าถ้าเกิดใครคิดได้ไม่ตรงกับพี่เนี่ยต้องเอามาให้พี่ดูนะเดี๋ยวพี่จะดูให้ว่าผิดตรงไหนนะครับ